เมียเก็บขยะเลี้ยงลูกตามหาสามี สิบห้า ปีพบความจริงสุดช็อกถูกทิ้งเพราะเงิน เสียงลมแรงพัดผ่านกองขยะที่ส่งกลิ่นเหม็นชื้น มือของหญิงวัยกลางคนสั่นเล็กน้อยขณะคุ้ยหาขวดพลาสติกในถัง ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ยังมีประกายแห่งความหวัง ชื่อของเธอคือละม่อม แม่คนหนึ่งที่เลี้ยงลูกด้วยการเก็บขยะ ตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาเธอใช้ชีวิตอยู่กับคำถามในใจ ทำไมเขาถึงหายไป ทุกเช้าละม่อมจะตื่นก่อนฟ้าสาง เสียงฝีเท้าบนพื้นซีเมนต์เปียกดังสะท้อนในซอยแคบ เธอมักเงยหน้ามองไปทางถนนใหญ่ ที่เขาเคยเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามอง วันหนึ่งขณะเธอกำลังแยกขยะหลังตลาด ชายคนหนึ่งในชุดสูทเดินเข้ามา กลิ่นน้ำหอมราคาแพงปะทะกับกลิ่นเน่าของเศษอาหาร ละม่อมหยุดนิ่งหัวใจเต้นแรง เธอจำแววตาคู่นั้นได้ทันที สมชาย เธอเรียกชื่อเขาเบาๆ เสียงสั่นจนแทบไม่ได้ยิน เขาชะงักก่อนหันมามอง สายตาเย็นชาราวกับมองคนแปลกหน้า ละม่อมก้าวเข้าหา ฉันตามหานายมาตลอด นายรู้ไหมว่าฉันกับลูกลำบากแค่ไหน สมชายหลบตาแล้วพูดช้าๆ ฉันไม่อยากกลับไป เสียงโลกเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมหวิวและสุนัขเห่าหอนจากท้ายซอย ละม่อมยืนตาแข็งเหมือนเวลาหยุดหมุน ทำไม เธอถามเสียงแทบขาดโฮง สมชายมองรอบตัวเห็นถุงขยะในมือเธอ แล้วถอนหายใจ เพราะเธอไม่มีอะไรให้ฉันอีกแล้ว ประโยคเดียวเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ละม่อมตัวสั่นมือกำถุงขยะจนแน่น น้ำตาไหลเปื้อนแก้มที่เต็มไปด้วยฝุ่น กลิ่นขยะเหม็นคละคลุ้ง แต่กลิ่นของความทรยศกลับแรงกว่า เธอจ้องตาเขาดวงตาแดงก่ำ นายทิ้งฉัน เพราะเงินงั้นหรือ สมชายไม่ตอบ เขาหันหลังให้เธออีกครั้ง เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นถนนก้องกังวานในใจเธอ ละม่อมทรุดลงกับพื้น มือยังกำเศษพลาสติกไว้แน่น แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบเศษขวดจนแวววาว ราวกับเยาะเย้ยความฝันของเธอเอง เธอเงยหน้ามองฟ้า หัวใจแตกสลายแต่แววตายังไม่ดับ ในความเจ็บปวดนั้นมีบางสิ่งเริ่มเปลี่ยนไปในใจของเธอ ละม่อมนั่งนิ่งอยู่กลางลานขยะอยู่นาน เสียงแมลงวันบินวนรอบหัว กลิ่นเหม็นชื้นคลุ้งเข้าจมูก แต่เธอไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว ภาพในหัวคือวันเก่าที่เขายังจับมือเธอ วันที่ทั้งคู่หัวเราะในบ้านไม้หลังเล็ก วันที่เขาบอกว่าจะกลับมาพร้อมอนาคตที่ดีกว่า แล้วเขาก็หายไปในวันฝนตกหนัก น้ำตาเริ่มแห้ง เหลือเพียงความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจ ละม่อมยกมือขึ้นปาดน้ำตาด้วยแขนเสื้อเก่า ฝุ่นและคราบเหงื่อปนกันจนแสบตา เธอลุกขึ้นช้าๆ เสียงขาของเธอสั่นแต่ใจกลับนิ่งจนน่ากลัว เธอหยิบถุงขยะขึ้นมาแบกบนบ่า สายตายังมองตามทางที่สมชายเดินจากไป ฝนเริ่มโปรย ละอองน้ำเย็นกระทบใบหน้า เธอหลับตาปล่อยให้มันล้างร่องน้ำตาออกไปทีละหยด ในหัวเธอมีเพียงเสียงลูกชายวัยสิบห้าที่รออยู่บ้าน เด็กที่ถามทุกคืนว่าพ่ออยู่ไหน เธอเคยตอบด้วยรอยยิ้มว่าเขาคงยังทำงานอยู่ไกลๆ แต่คืนนี้เธอคงตอบไม่ได้อีก เมื่อกลับถึงบ้านเล็กที่สร้างจากไม้เก่า ละม่อมวางถุงขยะลงข้างกำแพง กลิ่นฝนผสมกลิ่นสนิม จากหลังคาสังกะสี เสียงน้ำหยดจากรูรั่วดังเป็นจังหวะ ลูกชายเธอนั่งรออยู่ในมุมห้อง ตาโตเต็มไปด้วยความใสซื่อ แม่ แม่เจอพ่อไหมเขาถามเบาๆ ละม่อมหยุดหายใจไปชั่วขณะ เธอไม่อยากทำลายความฝันของลูก แต่ความจริงกลับหนักเกินจะปิดบัง แม่เจอแล้วลูก เสียงเธอสั่นแต่พ่อ เขามีชีวิตของเขาแล้ว เด็กชายเงียบไป แววตาสับสนก่อนจะค่อยๆก้มหน้า ละม่อมเดินเข้าไปกอดเขาแน่น กลิ่นเหงื่อและกลิ่นฝนบนตัวลูกทำให้เธอรู้ว่า นี่แหละคือสิ่งที่เธอเหลืออยู่ คืนนั้นละม่อมนอนไม่หลับ เสียงฝนตกกระทบหลังคายังดังต่อเนื่อง ในความมืดเธอเห็นเงาของตัวเองบนผนังไม้ หญิงที่ถูกทิ้งเพราะไม่มีเงิน แต่ยังยืนหยัดได้ด้วยหัวใจของแม่ เธอคิดถึงวันที่สมชายพูดว่า ฉันต้องการชีวิตที่ดีกว่านี้ ตอนนั้นเธอยังไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าความดีไม่ได้วัดด้วยเงิน เช้าวันต่อมา ละม่อมออกจากบ้านพร้อมรอยยิ้มที่เจือความเหนื่อย เธอไปเก็บขยะเหมือนเดิม แต่ทุกก้าวที่เดินมันไม่เหมือนเมื่อวานอีกต่อไป แสงอาทิตย์เช้าที่ลอดผ่านหมอกควัน สะท้อนบนขวดพลาสติกที่เธอเก็บ มันวาววาวราวกับบอกเธอว่า ชีวิตยังมีค่ามากกว่าสิ่งที่ถูกทิ้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังยืนอยู่หลังตลาด มีหญิงสาวแต่งกายหรูเดินเข้ามา ในมือถือกระเป๋าแบรนด์เนมที่สะท้อนแสงแดดจ้า หญิงสาวยื่นซองเอกสารสีขาวให้ คุณละม่อมใช่ไหมคะมีคนฝากสิ่งนี้มาให้ ละม่อมมองซองนั้นอย่างลังเล หัวใจเริ่มเต้นแรงอีกครั้ง กลิ่นกระดาษใหม่ปะปนกับกลิ่นเน่าในอากาศ เธอเปิดซองอย่างช้าๆ ข้างในมีเอกสารหลายแผ่นกับรูปถ่าย ในรูปคือสมชาย ยืนข้างผู้หญิงอีกคนพร้อมแหวนทองในนิ้วมือ ด้านล่างของรูปมีลายเซ็นเขา พร้อมข้อความสั้นๆ ขอโทษ ฉันเลือกทางที่มั่นคงกว่า โลกทั้งใบเงียบลงอีกครั้ง เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา มือเธอสั่นจนกระดาษแทบหล่น แต่ในวินาทีนั้นเอง เธอเห็นบางอย่างที่มุมรูป มีเด็กหญิงตัวเล็กๆยืนอยู่ข้างพวกเขา เด็กคนนั้น มีดวงตาเหมือนลูกชายของเธอทุกประการ ละม่อมมองภาพนั้นนิ่งงัน โลกหมุนช้าลงราวกับทุกเสียงถูกกลืนหายไป หัวใจเธอกระตุกแรงจนแทบหยุดเต้น ลมหายใจขาดเป็นห้วงๆ ดวงตาจ้องที่ใบหน้าของเด็กหญิงในรูปอย่างไม่กระพริบ เธอยกมือขึ้นแตะแผ่นกระดาษ ปลายนิ้วสั่นไหว สัมผัสเย็นของกระดาษเหมือนน้ำแข็งที่บาดลึกถึงใจ นี่มันอะไรกัน เธอพึมพำเบาๆ หญิงสาวที่นำซองมายังคงยืนอยู่ สายตาเธอมีแววสงสารปนลังเล เขาบอกให้ฉันเอามาให้ข้าเขาอยากให้คุณรู้ความจริง ละม่อมเงยหน้าขึ้น เสียงฝนเริ่มตกปรอยๆอีกครั้ง กลิ่นดินเปียกลอยขึ้นจากพื้นผสมกับกลิ่นขยะ แต่ตอนนี้กลิ่นพวกนั้นจางหายไป เพราะกลิ่นของความทรยศมันแรงเกินกว่าอะไรทั้งหมด เธอกำรูปถ่ายแน่น เด็กคนนั้น รอยยิ้มเหมือนลูกชายของเธอไม่มีผิด แววตาใสซื่อเหมือนที่เธอเห็นทุกเช้า เหมือนสำเนาที่ถูกสร้างขึ้นโดยไม่มีใครบอก เขามีลูกอีกคน เสียงละม่อมแผ่วเบา แต่มันหนักแน่นพอจะกรีดใจตัวเอง หญิงสาวหลบตาคะ เด็กคนนั้นอายุห้าขวบ ความเงียบแผ่กระจาย เสียงฝนเริ่มแรงขึ้น หยดน้ำตกกระทบหลังคาสังกะสีจนดังก้องในหัว ละม่อมก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว เท้าเหยียบลงบนโคลนเลนแฉะ น้ำกระเด็นใส่ขากางเกงแต่เธอไม่รู้สึกถึงความเย็นเลย ภายในอกกลับร้อนจัดเหมือนมีไฟกำลังลุกไหม้ ภาพสมชายซ้อนขึ้นในหัว ชายคนที่เคยสัญญาจะสร้างอนาคตให้เธอ แต่วันนี้กลับสร้างชีวิตใหม่กับใครอีกคน โดยทิ้งเธอไว้ท่ามกลางกองขยะและคำโกหก เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่ไม่มีรอยยิ้ม เขาคงมีความสุขดีสินะ หญิงสาวไม่กล้าตอบ ละม่อมจ้องเข้าไปในตาเธอ แล้วเขาไม่กลัวหรือว่าความจริงจะกลับมาหาเขา หญิงสาวขยับปากแต่ไม่ทันพูด ละม่อมฉีกภาพถ่ายนั้นออกเป็นชิ้นเล็กๆ เศษกระดาษปลิวไปตามลมฝน บางชิ้นติดอยู่บนหน้าของเธอบางชิ้นตกลงไปในโคลน เธอหอบหายใจแรง ทุกลมหายใจคือการต่อสู้กับความจริงที่แทงลึก มือเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เขาอาจคิดว่าทิ้งฉันแล้วทุกอย่างจบเธอกล่าวช้าๆ แต่เขาลืมไปอย่างหนึ่ง ฉันยังอยู่และฉันจำได้ทุกอย่าง เสียงฟ้าร้องดังสนั่น แสงฟ้าแลบสะท้อนบนดวงตาเธอ ในแววตานั้นไม่มีความอ่อนแออีกต่อไป มีเพียงความแข็งกร้าวที่กำลังแปรเปลี่ยนเป็นแรงผลัก หญิงสาวที่ยืนอยู่ถอยออกไปทีละก้าว รู้สึกถึงอำนาจบางอย่างในท่าทีของละม่อม เธอไม่พูดอะไรอีกและเดินหายไปในสายฝน ละม่อมยืนอยู่ลำพัง เสื้อผ้าเปียกชุ่มน้ำฝนไหลผ่านแก้มเหมือนน้ำตา แต่คราวนี้เธอไม่ร้องไห้ เธอเงยหน้ามองฟ้ายืดหลังตรง เขาทิ้งฉันเพราะเงิน นั้นฉันจะอยู่ให้เห็นวันที่เขาต้องจ่ายคืนทุกอย่าง เธอหันหลังกลับเดินฝ่าฝนไปทางบ้าน เสียงรองเท้าแตะกระทบน้ำดังแฉะๆ แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อกลับถึงบ้าน ลูกชายยังนั่งวาดรูปอยู่บนพื้น ละม่อมมองหน้าเขาแววตาอ่อนโยนแต่เด็ดเดี่ยว เธอเข้าไปกอดลูกแน่น กลิ่นสบู่ราคาถูกบนตัวลูกทำให้หัวใจอุ่นขึ้น แม่สัญญา เธอกระซิบ แม่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายเราอีกแล้ว คืนนั้นลมแรงพัดผ่านหน้าต่างไม้ ละม่อมจุดเทียนแทนไฟที่ดับเพราะฝน เปลวเทียนส่องแสงสลัวบนใบหน้าที่เปียกชื้น ในดวงตาคู่นั้นมีทั้งความเจ็บปวดความโกรธและประกายแห่งการเริ่มต้นใหม่ เธอหยิบสมุดเก่าขึ้นมา เปิดหน้าเขาแล้วเขียนชื่อสมชาย ด้วยลายมือหนักแน่นจนกระดาษเกือบขาด ใต้ชื่อนั้นเธอเขียนอีกบรรทัด นี่ไม่ใช่จุดจบของฉัน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเขา เสียงฝนด้านนอกยังตกไม่หยุด แต่ในใจของละม่อมกลับเงียบสงัด เธอยิ้มบางๆให้กับแสงเทียน แล้วหลับตา ราวกับกำลังเตรียมใจสำหรับวันใหม่ วันที่เธอจะเผชิญหน้ากับอดีตอีกครั้งด้วยมือของเธอเอง รุ่งเช้าฟ้ายังมืดครึม กลิ่นดินหลังฝนชื้นปนกลิ่นสนิมจากหลังคา ละม่อมลุกขึ้นจากที่นอนอย่างเงียบๆ เทียนเล่มเมื่อคืนดับไปเหลือเพียงควันบางๆลอยขึ้นจากไส้เทียนไหม้ ลูกชายยังหลับอยู่ เธอมองใบหน้าเขาอย่างแผ่วเบา แสงอาทิตย์สีเทาอ่อนลอดช่องไม้เข้ามาแตะผมของเขา ในวินาทีนั้นหัวใจของแม่คนหนึ่งเต็มไปด้วยทั้งความรักและความตั้งใจ ละม่อมแต่งตัวเรียบง่าย เสื้อยืดสีขาดตรงแขนเล็กน้อย กางเกงผ้าขาวม้าที่ซักจนสีแทบจาง เธอมัดผมแน่นแล้วคว้ากระเป๋าผ้าข้างกาย วันนี้ไม่ใช่วันที่จะเก็บขยะ แต่เป็นวันที่เธอต้องไปหาความจริงให้ครบ เสียงจักรยานเก่าดังเอียดอาดขณะเธอปั่นออกจากซอย หมอกเช้าเก่าบนเส้นผมและไหล่ เธอปั่นผ่านร้านชำเก่าผ่านโรงงานร้าง จนถึงเขตเมืองที่ตึกสูงเริ่มตั้งเรียงราย เธอหยุดอยู่หน้าอาคารสำนักงานใหญ่แห่งหนึ่ง ป้ายข้างหน้าเขียนว่า สมชายเทรดดิ้งกรุ๊ป หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง นี่คือชื่อที่เธอเคยได้ยินจากปากพ่อค้าตลาด ชายที่ทิ้งเมียเก็บขยะไปสร้างชีวิตใหม่จนร่ำรวย เธอยืนอยู่หน้าประตูอัตโนมัติ รปภมองเธออย่างแปลกใจ หญิงร่างผอมเสื้อผ้าเปื้อนดิน ยืนอยู่ท่ามกลางคนในชุดสูทหรู คุณมาทำอะไรครับ เสียงรปภถามอย่างสุภาพแต่แฝงความระแวง ละม่อมมองเขาตรงๆ ฉันมาหาคนชื่อสมชาย รปภนิ่งไป ท่านเป็นเจ้าของบริษัทครับ คุณนัดไว้หรือเปล่า เปล่า เธอตอบเรียบ แต่เขาเป็นสามีของฉัน เสียงในล็อบบี้เงียบลงชั่วครู่ พนักงานบางคนเหลียวมามอง แววตาพวกเขาปนทั้งสงสารและความอยากรู้ รปภลังเลก่อนจะยกโทรศัพท์ขึ้นโทรหาใครบางคน ไม่กี่นาทีต่อมาหญิงสาวในชุดสูทเข้ามารับเธอ เชิญค่ะคุณสมชายอนุญาตให้ขึ้นไปพบ ลิฟต์ขึ้นช้าอย่างผิดปกติ เสียงเครื่องยนต์ในช่องเหล็กดังคลืบคลาน ละม่อมยืนกอดกระเป๋าไว้แน่น ใจเธอเต้นแรงจนแทบกลืนไม่ลง เมื่อประตูลิฟต์เปิด ห้องทำงานหรูหราปรากฏต่อหน้า พรมหนานุ่ม กลิ่นกาแฟสดหอมฟุ้ง แสงไฟสะท้อนบนโต๊ะไม้ราคาแพง สมชายนั่งอยู่หลังโต๊ะ ในสูทสีเทาเรียบ แววตาเขาเย็นและมั่นใจ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นเมื่อเห็นเธอ ละม่อม เขาเอ่ยชื่อเธอเหมือนคนพูดถึงอดีต ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ละม่อมมองเขาอย่างไม่ละสายตา ฉันเห็นรูปนายแล้วรูปที่มีผู้หญิงอีกคน กับลูก สมชายเงียบไปครู่ เมื่อเขากระทบโต๊ะเบาๆ ฉันไม่คิดว่าเธอจะได้เห็น แต่ฉันเห็นแล้ว ละม่อมพูดเสียงต่ำ เด็กคนนั้นหน้าเหมือนลูกฉันอย่างกับแก สมชายถอนหายใจ มันไม่ใช่เรื่องของเธออีกแล้ว ละม่อมฉันมีชีวิตใหม่ มีครอบครัวใหม่ เธอก็ควรจะยอมรับ คำว่ายอมรับทำให้เลือดในกายเธอเดือดพล่าน ยอมรับที่นายทิ้งฉันไปเพราะเงินเหรอ เสียงเธอสั่นแต่แววตาเด็ดขาด สมชายลุกขึ้น อย่าพูดอย่างนั้นฉันก็ต้องเอาตัวรอดเธอไม่มีอะไรเธอจนเธอไม่มีทางเข้าใจชีวิตของคนที่ต้องการก้าวหน้า ละม่อมหัวเราะเบาๆ หัวเราะในลำคอเหมือนคนสิ้นหวัง ใช่ฉันจน แต่ฉันไม่เคยขายหัวใจของตัวเองเหมือนนาย เขาชะงัก ในดวงตาเริ่มมีแววสั่นไหว ฉันแค่เลือกสิ่งที่ดีกว่า เขาตอบ สิ่งที่ดีกว่า ละม่อมก้าวเข้าใกล้ หรือสิ่งที่ง่ายกว่า ที่ไม่ต้องมีความรับผิดชอบที่ไม่ต้องมองกลับมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่รออยู่สิบห้าปี เสียงเธอดังก้องทั่วห้อง สมชายมองหน้าเธออย่างคนจนมุม แล้วเธอจะทำอะไรได้ล่ะ เขาพูดเสียงเบาแต่เย้ยหยัน เธอก็แค่ผู้หญิงเก็บขยะ วินาทีนั้นความเงียบหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ละม่อมยืนนิ่ง ดวงตาเธอไม่กระพริบ เธอเอื้อมมือไปหยิบซองเอกสารจากกระเป๋า แล้ววางลงบนโต๊ะตรงหน้าเขา นี่คือใบแจ้งหนี้เก่าที่นายลืมไป เธอกล่าวช้าๆ นี่ของความจริงนี่ของคำสัญญานี่ของหัวใจ สมชายขมวดคิ้ว นี่เธอกำลังขู่ฉันเหรอ ไม่ใช่ขู่ เธอยิ้ม ฉันจะไม่ทำอะไรเลย ความจริงจะทำแทนฉันเอง เธอหันหลังกลับ เดินออกจากห้องโดยไม่หันกลับไปมอง เสียงรองเท้าเธอเหยียบพำดังเบาๆแต่มั่นคง ทุกก้าวที่เดินคือการทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง เมื่อประตูลิฟต์ปิด ละม่อมปล่อยลมหายใจออกช้าๆ น้ำตาไหลแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเสียใจ เป็นเพราะโล่งใจ เธอรู้แล้วว่าเธอไม่จำเป็นต้องมีเขาอีกต่อไป เพราะในที่สุดเธอก็ได้คืนสิ่งที่เขาพยายามพรากไป ศักดิ์ศรีของเธอเอง ข้างนอกลมเย็นพัดแรง กลิ่นฝนจางๆลอยมาตามถนน ละม่อมมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เริ่มเปิด แสงแดดอุ่นๆส่องลงบนใบหน้า เธอยิ้มบางๆ ในใจเธอมีเพียงความคิดเดียว ฉันจะไม่เป็นเมียเก็บขยะอีกต่อไปแต่จะเป็นผู้หญิงที่ลุกขึ้นจากกองขยะแล้วสร้างโลกของตัวเองใหม่ทั้งหมด เธอปั่นจักรยานกลับบ้าน ผ่านซอยเดิม ผ่านตลาดที่ผู้คนยังคุ้นหน้าเธอ ทุกคนมองด้วยแววตาเคารพอย่างไม่รู้ตัว และในใจของละม่อม ไฟแห่งการเริ่มต้นใหม่ได้ถูกจุดขึ้นแล้ว แต่เธอไม่รู้เลยว่าขณะเดียวกันนั้น ในห้องของสมชายเขากำลังเปิดซองเอกสารที่เธอทิ้งไว้ และภายในนั้นมีบางอย่างที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดกาล สมชายมองซองเอกสารที่ละม่อมทิ้งไว้บนโต๊ะ นิ้วมือเขาแตะลงบนกระดาษสีขาวที่เย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงด้วยความหงุดหงิดและสงสัย ผู้หญิงคนนี้ ยังไม่ยอมจบอีกเลย เขาพึมพำเบาๆ เขาฉีกปากซองออกอย่างรุนแรง กระดาษข้างในหล่นกระจายบนโต๊ะ แผ่นแรกคือเอกสารคัดลอกทะเบียนบ้าน ชื่อของเขา ชื่อของละม่อม และชื่อของเด็กชายวัยสิบห้าลูกที่เขาไม่เคยกลับไปหา ดวงตาเขากระพริบที ริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียง เขาหยิบกระดาษอีกแผ่นขึ้นมา มันเป็นสำเนาใบรับรองแพทย์ ข้อความสั้นๆตรงกลางกระดาษทำให้เขาชะงัก โรคหัวใจระยะเริ่มต้น ผู้ป่วย สมชายมงคลสกุล มือเขาสั่น ความทรงจำผุดขึ้นมาเป็นภาพซ้อน วันที่เขาไปตรวจร่างกายเมื่อเดือนก่อน หมอบอกให้พักให้เลิกเครียด แต่เขาหัวเราะใส่หมอเพราะคิดว่าตัวเองแข็งแรงเกินจะล้ม เขามองกลับไปที่ซองเอกสาร ในนั้นมีจดหมายเขียนด้วยลายมือที่เขาจำได้ดี ลายมือของละม่อม เส้นหมึกสั่นแต่หนักแน่น สมชาย ฉันรู้ว่าเวลานี้นายอาจมีทุกอย่าง แต่ฉันอยากให้นายรู้ว่าทุกอย่างนั้นไม่ได้มาจากศักดิ์ศรี มันมาจากสิ่งที่นายขโมยไปจากฉันกับลูก นายคิดว่าฉันไม่มีอะไร แต่นายลืมไปว่าฉันยังมีความจริง และความจริงนี้ฉันได้ส่งต่อให้คนอื่นเรียบร้อยแล้ว ถ้าวันหนึ่งนายได้อ่านจดหมายนี้ มันหมายความว่าฉันตัดสินใจไม่มีอีกต่อไป ไม่มีอดีต ไม่มีความเจ็บ แต่จะให้โลกได้รู้ว่าใครคือสมชายที่แท้จริง สมชายวางจดหมายลง เหงื่อเริ่มไหลซึมตามขมับ เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกในความเงียบที่หนาวเหน็บ เขารีบเปิดกระดาษแผ่นสุดท้าย เป็นสำเนาการแจ้งเรื่องต่อสื่อท้องถิ่น หัวข้อบนเอกสารเขียนไว้ชัดเจน หญิงเก็บขยะเปิดโปงอดีต สามีเจ้าของธุรกิจ ใหญ่ทิ้งครอบครัวเพราะเงิน สีหน้าเขาเปลี่ยนเป็นซีด หัวใจเต้นแรงจนอึดอัด เขาคว้าโทรศัพท์กดเรียกเลขาแทบไม่ทัน โทรไปยับข่าวนั้นเดี๋ยวนี้ ให้เงินเท่าไหร่ก็ได้ แต่เสียงปลายสายตอบกลับอย่างลังเล คุณนะสมชาย มันสายไปแล้ว ค่าข่าวถูกเผยแพร่เมื่อ ยี่สิบ นาทีที่แล้ว ตอนนี้มีคนแชร์เต็มโซเชียล สมชายยืนนิ่ง เสียงในห้องเหมือนหายไปทั้งหมด ภาพบนจอคอมพิวเตอร์แสดงข่าวจากเว็บไซต์ดัง มีภาพละม่อมในชุดเก่าขณะเก็บขยะ กับภาพเขาในสูทหรูเคียงคู่ภรรยาใหม่ หัวข้อข่าวโตโตสีแดง เมียเก็บขยะเลี้ยงลูกถูกทิ้งเพราะเงินอดีต สามีมหาเศรษฐีโดนแชร์ เสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุด นักข่าวโทรมา นักลงทุนโทรมา ชื่อของเขากลายเป็นเป้าการพูดถึงในโลกออนไลน์ในเวลาไม่ถึงชั่วโมง เขาทรุดลงนั่ง มือสั่นจนแก้วกาแฟตกแตก ของเหลวร้อนกระเซ็นใส่ขาแต่เขาไม่รู้สึก มีเพียงเสียงในหัวที่ตะโกนซ้ำ เธอทำได้ยังไง สมชายก็มองจดหมายอีกครั้ง ประโยคสุดท้ายในหน้ากระดาษเหมือนค้อนที่กระแทกลงกลางใจ ฉันไม่ต้องการแก้แค้น แต่ฉันอยากให้นายได้รู้ ว่าคนที่นายคิดว่าไม่มีค่า วันหนึ่ง เธอก็มีเสียงที่ดังพอจะทำให้โลกหันมามอง เขานิ่งไปนาน มือจับหน้าอกแน่น จังหวะหัวใจเต้นแรงจนปวดร้าว เสียงหายใจถี่ เอกสารตกกระจายเต็มพื้น เลขารีบวิ่งเข้ามา คุณน้าสมชาย เป็นอะไรคะ เขาไม่ตอบ เพียงพึมพำเบาๆด้วยเสียงสั่น ละม่อม เธอทำได้จริงๆ โลกทั้งใบหมุนช้า ภาพทุกอย่างเริ่มมัวลง ก่อนที่ร่างของเขาจะล้มลงกับพื้น เสียงเอกสารปลิวว่อนในอากาศราวกับเสียงกระซิบของอดีต ขณะเดียวกันนั้นเอง ที่อีกฟากของเมือง ละม่อมยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่าของเธอ มือถือโทรศัพท์เก่าๆที่จอแตก เสียงแจ้งเตือนดังไม่หยุด ข่าวของเธอกำลังแพร่ไปทั่วประเทศ มีคนเริ่มส่งข้อความให้กำลังใจ มีคนเสนอช่วยส่งลูกชายไปเรียน บางคนบอกว่าเธอคือแม่ตัวอย่างของปี ละม่อมมองจอที่สั่นไม่หยุด แววตาเธอนิ่งสงบ ไม่มีรอยยิ้มไม่มีน้ำตา เพียงความรู้สึกโล่งในอกเหมือนภาระหนักที่สะสมมาสิบห้าปีถูกปลดลง เธอวางโทรศัพท์ลง หันไปมองลูกชายที่ยืนอยู่ข้างๆ แม่ คนในมือถือบอกว่าแม่ดังแล้ว เด็กชายพูดด้วยเสียงตื่นเต้น ละม่อมลูบหัวลูกเบาๆ ไม่ต้องสนใจลูกแม่ไม่ได้ทำเพื่อให้ใครรู้จักแม่ทำเพราะอยากให้เราหลุดพ้น เสียงลมพัดผ่านต้นมะม่วงหลังบ้าน กลิ่นดินหลังฝนยังคงอบอวล ละม่อมมองขึ้นฟ้า แสงอาทิตย์เริ่มลอดผ่านเมฆสีเทา ในใจเธอไม่มีความแค้นเหลืออีก มีเพียงความเงียบสงบ และการให้อภัยที่เริ่มก่อตัวช้าๆ แต่เธอไม่รู้เลยว่า ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า โทรศัพท์ของเธอจะดังขึ้นอีกครั้ง ด้วยเสียงจากโรงพยาบาลที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในเช้าวันถัดมา ละม่อมกำลังล้างถ้วยน้ำเก่าๆอยู่หลังบ้าน หยดน้ำไหลผ่านมือเธออย่างช้าๆ กลิ่นสบู่ราคาถูกผสมกับกลิ่นดินชื้นหลังฝน ทุกอย่างเงียบสงบจนเสียงโทรศัพท์นั้นดังขึ้นอย่างแปลกแยก เธอหันไปมอง หน้าจอแสดงเบอร์ไม่คุ้น หัวใจเธอเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ เธอลังเลครู่หนึ่งก่อนจะกดรับสาย คุณละม่อมใช่ไหมคะ เสียงปลายสายเป็นหญิงสาวน้ำเสียงสุภาพแต่สั่นนิดๆ ดิฉันโทรจากโรงพยาบาลกรุงเทพมหานครคะ คุณน้าสมชาย เขาอยู่ที่นี่ตอนนี้ ละม่อมชะงัก จานในมือลื่นตกพื้นแตกเป็นเสียงดัง ว่าไงนะคะ สมชาย เขาเป็นอะไร เขามีอาการหัวใจวายเฉียบพลันค่ะตอนนี้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เสียงในปลายสายยังพูดต่อ แต่ละม่อมไม่ได้ยินอีก หัวใจเธอสั่นแรงมือสั่นจนโทรศัพท์แทบหล่น ภาพในหัวย้อนกลับไปยังวันที่เขาหันหลังให้เธอ วันที่เธอยืนอยู่ท่ามกลางกองขยะ วันที่เขาบอกว่าฉันไม่อยากกลับไป เธอหลับตาแน่นสูดลมหายใจลึก มือยังเปื้อนสบู่แต่ตอนนี้เธอไม่สนใจอีกแล้ว เธอคว้ากระเป๋าผ้าใบเดิมแล้วออกจากบ้านทันที ถนนเต็มไปด้วยเสียงรถยนต์และฝุ่น แสงแดดแรงจนแสบตา แต่ละม่อมยังคงเดินรวดเร็วฝ่าแสงฝ่าคน ฝ่าเสียงแตรและควันพิษ จนถึงหน้าประตูโรงพยาบาลใหญ่ เธอหยุดหอบที่หน้าเคาน์เตอร์ สมชาย คนชื่อสมชาย อยู่ ไอ ซี ยู เสียงเธอขาดห้องเหมือนจะขาดลมหายใจ เจ้าหน้าที่พาเธอไปยังชั้นบน ทางเดินยาวและเงียบ มีกลิ่นยาฆ่าเชื้อจางๆ แสงไฟสีขาวสะท้อนบนพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ ละม่อมรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าไปในโลกอีกใบ โลกที่เต็มไปด้วยเสียงเครื่องวัดชีพจรแทนเสียงหัวใจของคน เมื่อประตูห้อง ไอ ซี ยู เปิด เธอเห็นสมชายนอนนิ่ง มีท่อออกซิเจนต่อเข้าปาก สายระยงระยางเต็มแขน จอเครื่องวัดหัวใจส่งเสียงบีบ บีบ เป็นจังหวะสม่ำเสมอ เขาดูเล็กลงกว่าที่เคยเห็น ไม่มีสูทไม่มีรอยยิ้มไม่มีความมั่นใจ เหลือเพียงร่างเปลือยใจของชายคนหนึ่งที่ใกล้หมดลมหายใจ ละม่อมยืนนิ่ง ดวงตาเธอพร่าไปด้วยน้ำตา แต่ไม่ใช่ความโกรธ มันคือความเศร้าที่ลึกเกินคำบรรยาย พยาบาลเดินเข้ามา เขารู้สึกตัวเป็นบางช่วงค่ะถ้าคุณอยากพูดอะไรกับเขา รีบพูดเถอะ ละม่อมก้าวเข้าใกล้ มือเธอสั่นขณะเอื้อมไปแตะหลังมือของเขา ผิวเขาเย็นกว่าที่เธอจำได้ เธอกระซิบเบาๆ สมชาย ได้ยินไหม เปลือกตาเขาขยับเล็กน้อย เสียงหายใจดังสะท้อนในท่อพลาสติก เขาพยายามขยับปากแต่พูดไม่ได้ ละม่อมโน้มตัวลงใกล้ นายไม่ต้องพูด แค่ฟังฉัน เธอหลับตาสูดลมหายใจ สิบห้าปีที่ผ่านมาฉันเกลียดนายมาก เกลียดจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ แต่ทุกวันฉันก็ยังภาวนาให้นายไม่ล้มเพราะฉันรู้ ถ้านายล้มฉันจะไม่มีใครให้ยืนเปรียบเทียบอีก น้ำตาเธอหยดลงบนหลังมือเขา หยดนั้นไหลไปตามเส้นเลือดสีซีด ฉันให้อภัยนายแล้วสมชาย ไม่ใช่เพราะนายสมควรได้รับมัน แต่เพราะฉันไม่อยากให้ความแค้นเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตของฉัน เสียงเครื่องวัดหัวใจเริ่มถี่ขึ้น สมชายกระพริบตาช้าๆ มีน้ำตาไหลออกจากหางตาเขา มือเขาขยับเล็กน้อยเหมือนพยายามจับมือเธอกลับ ละม่อมจับมือเขาแน่นขึ้น ลูกเรายังรอนายอยู่เขายังอยากได้คำตอบอยากได้คำว่าพ่อจากปากนาย สมชายอ้าปากช้าๆเสียงแผ่วออกมาแทบไม่ได้ยิน ขอโทษ ละม่อมสะอื้น เสียงนั้นเบาจนแทบหลอมละลายในเสียงเครื่องมือทางแพทย์ แต่สำหรับเธอมันชัดเจนกว่าอะไรทั้งหมด คำเดียวที่เธอรอมาครึ่งชีวิต ไม่ต้องขอโทษแล้วสมชายเธอกระซิบ นายได้จ่ายทุกอย่างคืนแล้ว เครื่องวัดหัวใจส่งเสียงยาวปีดดดด เส้นกราฟสีเขียวกลายเป็นเส้นตรง ละม่อมชะงัก มือเธอยังจับมือเขาไว้แน่น แต่ความอุ่นนั้นค่อยๆหายไป เหมือนลมหายใจสุดท้ายที่หลุดออกจากร่าง พยาบาลรีบเข้ามา เสียงฝีเท้าเร่งรีบเสียงเรียกแพทย์ดังระงม แต่ละม่อมไม่ได้ยินอะไรอีก โลกของเธอเงียบสนิท เธอนั่งนิ่งอยู่ข้างเตียง สายตามองไปยังใบหน้าที่ปิดเปลือกตาสนิท ในที่สุดเขาก็สงบ ไม่มีคำโกหก ไม่มีเงิน ไม่มีความทะนง เหลือเพียงเงาของคนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทั้งรักและบาดแผลของเธอ ละม่อมยกมือแตะผมของเขาเบาๆ หลับให้สบายเธอสมชาย เสียงเธอสั่นแต่มั่นคง ฉันจะเลี้ยงลูกของเราให้ดีที่สุด จะไม่ให้เขาเติบโตในเงาของความแค้นอีกต่อไป เธอลุกขึ้นช้าๆ เดินออกจากห้องไอซียูโดยไม่หันกลับ ลมจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านตัว เย็นเฉียบแต่ในอกกลับรู้สึกอุ่นแปลกๆ ที่หน้าประตูโรงพยาบาล เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ตอนนี้เปิดโล่ง เมฆฝนสลายเหลือเพียงสีฟ้าอ่อนกับแสงแดดที่อาบทั่วเมือง ละม่อมยิ้มบางๆ ในรอยยิ้มนั้นมีทั้งน้ำตาความเจ็บและความปลดปล่อย เธอรู้ดีว่าชีวิตเธอเพิ่งเริ่มต้นจริงๆ ไม่ใช่การล้างแค้น แต่เป็นการได้คืนอิสรภาพของหัวใจ และในเช้าวันนั้นเอง หญิงเก็บขยะที่เคยถูกดูถูก ได้กลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดในชีวิตของตัวเอง เธอเดินออกไปสู่ถนนที่เต็มไปด้วยแสงแดด เสียงผู้คนเริ่มกลับมามีชีวิต และเสียงหนึ่งในใจเธอพูดช้าๆ จากนี้ไป ฉันจะเก็บความฝันของฉันเองไม่ใช่ขยะของใครอีกแล้ว หลายเดือนผ่านไปหลังวันที่สมชายจากโลกนี้ไป ชีวิตของละม่อมเริ่มกลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง เธอยังคงตื่นเช้าเหมือนเดิม แต่ไม่ใช่เพื่อเก็บขยะ เธอทำงานในศูนย์รีไซเคิลเล็กๆที่ชุมชนตั้งขึ้น ผู้คนในละแวกนั้นให้ความเคารพเธอ บางคนเรียกเธอว่าแม่ละม่อมด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ทุกเย็นเธอจะนั่งมองลูกชายทำการบ้านอยู่หน้าบ้าน เสียงปากกาเขียนกระดาษดังเบาๆเคล้ากับเสียงจักจั่นยามค่ำ แสงแดดสุดท้ายของวันส่องลอดใบมะม่วง กระทบเส้นผมของลูกจนเป็นสีทองอ่อน ละม่อมหยิบกล่องไม้เก่าขึ้นมา ข้างในมีกระดาษจดหมายแผ่นหนึ่ง จดหมายฉบับสุดท้ายของสมชาย ที่เขาเขียนฝากไว้ก่อนสิ้นใจ ละม่อม ถ้านายอ่านจดหมายนี้ได้ แปลว่าฉันไม่มีโอกาสพูดทุกอย่างออกไป ฉันเสียเธอไปนานแล้ว แต่ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันเสียใจจริงๆ ฉันหวังให้ลูกของเราได้โตมาในทางที่เธอสอน และขอให้เธอมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ชีวิตที่ฉันไม่เคยให้ได้ ละม่อมพับจดหมายนั้นอย่างระมัดระวัง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เธอไม่ได้ร้องไห้อีกแล้ว เธอมองขึ้นไปบนฟ้า เมฆสีส้มลอยผ่านไปช้าๆ แสงเย็นของวันเหมือนอ้อมกอดสุดท้ายจากใครบางคน ลมพัดกลิ่นฝนจางๆเข้ามาแตะที่แก้ม ไปให้สบายเถอะสมชาย เธอกระซิบเบาๆ ฉันจะอยู่ต่อ เพื่อเขา เพื่อชีวิตของเรา ลูกชายหันมามอง แม่พูดอะไรนะ ละม่อมยิ้ม แม่พูดกับลม บอกให้มันพาเรื่องเก่าๆไปให้หมด เด็กชายยิ้มกลับ งั้นแม่ให้มันพาความเหนื่อยไปด้วยสิ ละม่อมหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นสดใสกว่าที่เคย เธอยื่นมือไปลูบหัวลูก ใช่ลูก จากนี้ไปเราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน ท้องฟ้าเริ่มมืด เสียงกบเขียดร้องจากท้องนาใกล้ๆดังขึ้น ละม่อมลุกขึ้นยืนมองรอบบ้านไม้เก่าที่เธอสร้างด้วยมือ ทุกแผ่นไม้มีรอยแตกแต่ทุกแผ่นก็ยังยืนหยัด เธอรู้แล้วว่าความจนไม่ได้ทำให้เธอไร้ค่า การถูกทิ้งไม่ได้ทำให้เธอพ่ายแพ้ มันแค่ทำให้เธอได้รู้ว่า หัวใจของคนเรา แข็งแรงกว่าที่คิดเสมอ ละม่อมยิ้ม หันกลับเข้าไปในบ้าน แสงตะเกียงเล็กๆส่องผ่านบานหน้าต่าง กลืนเข้ากับความมืดของค่ำคืน และในความเงียบนั้น มีเสียงหัวใจของแม่คนหนึ่งเต้นอย่างมั่นคง ไม่ใช่เพื่อใครอีกต่อไป แต่เพื่อชีวิตใหม่ที่เธอสร้างขึ้นด้วยมือของเธอเอง แน่นอน นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับเปิดคลิป YouTube ของคุณ เข้มข้นดึงดูดและชวนให้คนดูอยากฟังต่อจนจบ ผู้หญิงคนหนึ่ง ใช้ชีวิตอยู่กับกองขยะเพื่อเลี้ยงลูกตามลำพังกว่า สิบห้า ปี แต่วันที่เธอได้พบสามีที่หายตัวไป ความจริงที่รอคอยกลับทำให้ทั้งชีวิตของเธอพังทลาย เขาทิ้งเธอ เพราะเงิน หรือเพราะความลับบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ เรื่องราวของความรักความจนและการให้อภัย ที่จะเปลี่ยนหัวใจของคุณตลอดไป ต้องการไหมให้ฉันช่วยเขียน voice over opening narration บทพูดเปิดคลิปต่อจากฮุกนี้ด้วย แบบที่ลื่นไหลเข้าสู่เนื้อเรื่องและเหมาะกับเสียงบรรยาย YouTube แนวดราม่าสารคดี